ตอนที่ สิบสี่ ดูดกลืนลูน ส่วนเหตุที่เฉินหมิงกลับมายังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในครั้งนี้ เป็นเพราะเขาริษยาในฉินเฟิงและเกลียดชังลึกเข้าไปถึงหัวใจ แต่เจ้าตัวก็ยังนับถือผู้อำนวยการ อย่างไรก็ตาม แม้จะนับถือคนคนเดียวกัน แต่ในชีวิตนี้ฉินเฟิงก็ได้กำหนดเป้าหมายเอาไว้แล้ว ว่าจะเป็นศัตรูกับเขา ไม่ว่าจะเป็นการถูกรังแกหรือกดขี่ข่มเหงจากองค์กรร้ายในชีวิตก่อนหน้า เขาก็ไม่ได้ปล่อยให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตนี้อีก หลังจากผ่านพิธีการ ฉินเฟิงก็เก็บกระเป๋าเดินทางออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ทว่าเขาช่างน่าสงสารจริงๆ เนื่องจากภายในกระเป๋ามีเพียงแค่เสื้อเพียงสามตัวเท่านั้น คราวนี้เขาไม่มีที่ที่จะไปจริงๆแล้ว ยังไงก็ตามตราบใดที่เขามีเงิน เจ้าตัวก็ไม่หวาดเกรงใดๆ ฉินเฟิงเริ่มคิดถึงโรงแรมห้าดาวในชุมชนทางตอนเหนือที่พรั่งพร้อมไปด้วยระบบรักษาความปลอดภัย มีสิ่งแวดล้อมที่ดี สุดท้ายก็ตัดสินใจไป หากต้องการพักที่นี่จำเป็นต้องจ่าย สองร้อย เหรียญต่อวัน ทว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมันก็คุ้มค่ากับเงินที่จ่าย หากเทียบเปรียบกับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่นี่ราวกับเป็นสวรรค์เลยทีเดียว ไหนจะมีเตียงขนาดใหญ่ ห้องอาบน้ำส่วนตัว ห้องครัว ตู้เย็น อุปกรณ์ฝึกฝน เครื่องมือทดสอบขนาดเล็กๆนี่เป็นห้องที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้สำหรับคนที่ผู้มีพลังพิเศษ และตอนนี้พลังของเขาเพิ่งจะตื่นขึ้นมา ดังนั้นมันจึงสำคัญมาก กล่าวได้ว่าหากเลือกจ่ายเงินเพื่อเข้าศูนย์ฝึกของมืออาชีพที่มีอุปกรณ์พรังพร้อม ราคาของมันก็ไม่ได้น้อยไปกว่ากันเลย เอาละออกไปสำรวจรอบๆซะ แล้วถ้าอยากถ่ายเบาหนัก ก็อย่าลืมไปห้องน้ำ ฉันรู้นะว่าแกเข้าใจ ฉินเฟิงวางเสี่ยวไปลงบนพื้น และปล่อยให้เจ้าตัวน้อยเดินเล่นด้วยตัวเอง เมื่อได้พบเจอกับสถานที่กว้างขวางและสิ่งแปลกใหม่ เสี่ยวไปก็เริ่มตื่นตัวและกระโดดไปมารอบๆ ฉินเฟิงดึงอุปกรณ์สื่อสารออกมาคิดอยู่พักหนึ่ง สุดท้ายกดหมายเลขโทรศัพท์โจฮาว ฉินเฟิง การฝึกฝนเมื่อวานของนายเป็นยังไงบ้าง ฉันได้ใช้ยาเสริมแกร่งแล้วนะ รู้สึกว่าตอนนี้ฉันจะสามารถโจมตีได้ด้วยความแรงถึง แปดสิบแน่ ได้ยินคำกล่าวนี้ฉินเฟิงตอนแรกประหลาดใจ แต่พอนึกดูดีๆก็คิดว่ามันสมเหตุสมผล ฟังดูเยี่ยมไปเลย แต่อย่าลืมล่ะว่าต้องฝึกฝนการทำสมาธิด้วย ฉันรู้นะ แต่การฝึกฝนสมาธิน่าเบื่อเกินไปนี่หว่า ตามนิสัยของโจฮาว เขาเป็นพวกนั่งนิ่งๆไม่ได้ หากเทียบกับผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ ผู้ใช้ ability ยังไงซะย่อมแข็งแกร่งกว่าเสมอ จดจำไว้ให้ดีว่าถ้านายสามารถปลุกพลังพิเศษขึ้นมาได้แล้ว อย่าได้ไปพูดให้ใครฟัง เพราะฉันได้ยินมาจากรองหัวหน้าซู ว่าในสถานที่ชุมชนมีองค์กรมืดแฝงตัวอยู่ และไม่นานมานี้มันกำลังเริ่มทำการลักพาตัวคนที่เพิ่งจะปลุกพลังให้ตื่นขึ้นมา ประโยคเหล่านี้คือคำโกหกที่ฉินเฟิงคิดขึ้นมา ว่าไงนะ โจฮาวเริ่มกลัวจริงๆ สถานที่ชุมชนเพิ่งจะประสบเคราะห์ร้ายเร็วๆนี้ อย่าบอกนะว่านายกำลังคิดว่าที่อุปกรณ์มิติเกิดความเสียหาย ก็เป็นเพราะฝีมือของพวกองค์กรร้ายพวกนี้ ชินเฟิง เอ่อ อาจจะนะ ถ้างั้นนายไม่ต้องไปโรงเรียนแล้ว มาอยู่ที่บ้านฉันเถอะ ฉันจะพานายไปที่แผนฝึกฝนเอง พ่อของโจฮาวทำงานในแผนกฝึกฝน โจฮาวเลยพลอยได้อานิสงส์ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ก็สามารถออกกำลังกับเครื่องจักรต่างๆได้ ไหนจะได้รับคะแนนจากคนที่แข็งแกร่งจำนวนมากอีก อุปกรณ์ฝึกในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าก็เพียงพออยู่แล้ว นายดูแลตัวเองให้ดีเถอะ เอาไว้อีกหนึ่งเดือนพวกเราค่อยมาเจอกัน เอางั้นก็ได้ โจฮาวไม่บังคับฉินเฟิง เขารู้ดีว่าฉินเฟิงมีความภาคภูมิในตัวเอง ไหนจะยังมีหลายเรื่องที่อีกฝ่ายแบกรับเอาไว้อีก ทั้งสองวางสายสนทนา ฉินเฟิงพอได้เตือนเพื่อนก็รู้สึกโล่งใจ ดวงตาของเขาตกลงบนเครื่องทดสอบในโรงแรม และวินาทีต่อมาร่างกายของเขาก็เริ่มวูบไหว สองเท้าอย่างลากกับพื้น เอวบิดเป็นเกลียว หนึ่งแขนถูกเหวี่ยงออกไป กระแทกกำปั้นเข้าใส่เครื่องทดสอบอย่างรุนแรง ตุ้ม เครื่องทดสอบมีความยืดหยุ่นเป็นพิเศษ มันถูกปะทะจนหายไปด้านหลัง พร้อมกันกับตัวเลขที่เด้งขึ้นมา ข้อมูลการทดสอบโจมตีในครั้งนี้คือ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม กล้ามเนื้อที่เกร็งแน่นของฉินเฟิงเริ่มคลายตัวออก ตัวเลขนี้บ่งบอกว่าร่างกายของฉินเฟิงในปัจจุบันแข็งแกร่งยิ่งกว่าโจฮาวถึง สิบห้า เท่า ยังไงก็ตามพรสวรรค์ของโจฮาวก็ยังคงดีมาก ตามข้อมูลระบบมาตรฐานของรัฐบาล ในการวัดระดับความแข็งแกร่ง ระบุว่าเด็กอายุ สิบหก ที่ยังไม่ถูกฉีดยากระตุ้น จะมีพลังการโจมตีราวๆ สิบ เท่า จะมีพลังการโจมตีราวๆ สิบ เท่านั้น นอกจากนี้แม้จะมีช่องว่างอยู่นิดหน่อยระหว่างชายหญิง แต่หากสามารถผ่านการออกกำลังกายอย่างหนักและต่อเนื่อง ก็ย่อมเป็นธรรมดาที่ช่องว่างเหล่านั้นจะหายไป ก่อนหน้านี้ในโรงเรียนมัธยม ฉินเฟิง โจฮาว และเฉินหมิง คือผู้ที่มีพรสวรรค์มากที่สุด ในบรรดาพวกเขาสามารถโจมตีได้ในระดับไล่เลี่ยกันอยู่ที่ ยี่สิบ ซึ่งหมายความว่าในโรงเรียนมัธยม หากเทียบกับคนอื่นๆแล้ว ประสิทธิภาพในการต่อสู้ของทั้งสามจะเหนือกว่าคนอื่นถึงสองเท่า ตัวเลขนี้มิเพียงบ่งบอกว่าฉินเฟิงมีพรสวรรค์มากกว่าคนปกติถึงสองเท่า แต่ยังบอกได้ว่าเขาสามารถรับมือกับคนระดับทั่วไปได้ถึงสิบคนด้วยตัวคนเดียว อย่างไรก็ตามหลังจากฉีดยากระตุ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือหญิง ค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เป็นอย่างน้อย ภายในหนึ่งเดือน ตราบใดที่มีค่าโจมตี หนึ่งร้อย ก็สามารถได้รับคุณสมบัติเป็นมือปืนได้ สำหรับผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ มันยังต้องใช้เครื่องมือพิเศษ เพื่อตรวจวัดลมปราณ และต้องทดสอบฝึกฝนกำลังภายในด้วยเทคนิคของชี่กง จากนั้นต้องผ่านมาตรการวัดด้วยเครื่องมืออย่างละเอียด จึงจะสามารถระบุได้ว่าเป็นผู้ใช้วรยุทธ์จริงๆ หรือไม่ แต่ผู้ใช้ Ability จะแตกต่างจากทั้งสองกลุ่มที่กล่าวมานี้อย่างสิ้นเชิง เพราะตราบใดที่แก่น Ability ของพวกเขาตื่นขึ้นมา แม้ว่าระบบจะคำนวณว่าเขาเป็นขยะที่โจมตีได้เพียงสิบ แต่ก็ยังได้รับฐานะผู้ใช้ Ability อยู่ดี อันดับแรกคงต้องพยายามฝึกสมาธิก่อน สำหรับกำลังภายในนั้นฉินเฟิงรู้ว่าเขามีมันอยู่แล้ว เอาไว้ทดสอบมันเมื่อไหร่ก็ได้ แต่อย่างใดก็ตามตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา ฉินเฟิงใช้อุปกรณ์สื่อสารทำการเชื่อมต่อกับเครือข่ายพันธมิตรที่เป็นเครือข่ายสำหรับนักสู้ เขายืนยันตัวตน และแน่นอนว่าที่ดาวน์โหลดมาย่อมเป็นข้อมูลวิธีการฝึกสมาธิ รวมถึงการฝึกฝนลมปราณชี่กงระดับต้น เพราะถึงแม้ว่าในชีวิตก่อนหน้า ช่วงที่เลเวลผู้ใช้วรยุทธ์ของเขาไปไกลถึง บี สาม แต่กำลังภายในของเขากลับหยุดแค่เลเวล C เท่านั้น ฉินเฟิงนั่งขวาทับซ้าย เริ่มทำสมาธิอย่างเงียบๆในจิตใจอีกครั้ง เฝ้ารอจนกระทั่งความมืดมิดโอบล้อมเข้ามารอบตัว ดาวเคราะห์เพชรเริ่มปรากฏขึ้นมาในใจของเขา นี่คือแก่น Ability ฉินเฟิงใช้พลังสมาธิควบคุมแก่น Ability แก่น Ability ค่อยๆ เริ่มหมุนวนโคจรอย่างช้าๆ สำหรับคนที่ยังไม่สามารถปลุกพลังพิเศษให้ตื่นขึ้นมา พวกเขาจะรู้สึกว่าการทำสมาธิเป็นเพียงแค่เรื่องไร้สาระ และนั่นเองคือเหตุผลที่โจฮาวไม่ยินยอมฝึกสมาธิ เพราะเขายังไม่สามารถปลุกพลังพิเศษขึ้นมาได้ เลยมิอาจตระหนักถึงความยอดเยี่ยมของมัน ด้วยการโคจรของแก่น Ability จุดสีเทาแปลกๆก็เริ่มปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าอันมืดมิด แม้จะกล่าวว่าเหล่านี้เป็นจุดเทาๆ แต่ในความเป็นจริงมันคือสัญลักษณ์อันคลุมเครือ เป็นรูนธาตุ แก่น Ability มีความสามารถในการดูดกลืนรูนธาตุเข้าไปในดาวเคราะห์ ยิ่งได้รับรูนมากเท่าใด อำนาจของผู้ใช้ Ability ก็จะมากขึ้นเท่านั้น ทว่าพลังสมาธิของฉินเฟิงยังคงอ่อนแอ ผ่านไปได้เพียง สิบ นาที เขากลับดึงดูดธาตุสีเทาได้เพียง สิบ ตัวเท่านั้น แบบนี้มันเทียบจะเรียกได้เลยว่าไม่มีประโยชน์ใดๆ วูฟ คราวนี้ดูเหมือนว่าจะเหนื่อยยิ่งกว่าเมื่อคืน ฉินเฟิงทิ้งตัวลงนอนอย่างวางใจ เพราะปัจจุบันเขาอยู่ในโรงแรม อย่างน้อยก็หมดกังวลเรื่องความปลอดภัย ข้างกายเขาเสี่ยวไปที่เล่นอยู่เพียงลำพัง เมื่อเห็นฉินเฟิงทิ้งตัวนอนลงบนเตียงใหญ่ มันก็อดไม่ได้ที่จะกระโดดตามขึ้นไป เจ้าสัตว์ตัวน้อยเพิ่งลืมตาดูโลกได้เพียงหนึ่งวัน แต่กลับมีการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วว่องไว เขาสามารถจินตนาการได้เลยว่าในอนาคตมันจะเติบโตขึ้นได้ขนาดไหน ฉินเฟิงนอนหลับไปเพียงสองชั่วโมง เขาก็ตื่นขึ้นมาและเริ่มทำสมาธิต่อ ในระหว่างนั้นก็มีหยุดพักกินอาหารบ้าง เกี่ยวกับ ability ของเขา ฉินเฟิงยังมีอีกหลายเรื่องที่ยังสงสัย แต่ทั้งหมดทั้งมวล มันเกิดจากการที่ตนอยากจะแก้แค้นนั่นเอง เขาถึงได้ทุ่มเทมากมายถึงเพียงนี้ ตอนที่ สิบห้า นิมิตยามค่ำ ในสถานที่ชุมชนทางตอนเหนือ ช่วงกลางคืนได้มาถึง สีสันของแสงไฟเริ่มปรากฏ ฉินเฟิงนั่งสมาธิอยู่ในโรงแรม มุ่งเน้นใช้เทคนิค ขณะที่หัวใจบังเกิดความตื่นตกใจอย่างไม่รู้จบ นี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมจู่ๆความเร็วในการเก็บรวบรวมรูนถึงได้เพิ่มมากขึ้นถึงขนาดนี้ ปัจจุบันปรากฏรูนสีดำจำนวนมากบินออกมาจากท่ามกลางท้องฟ้าอันมืดมิด ความเร็วของมันแตกต่างไปจากรูนสีเทาก่อนหน้านี้ถึงสองเท่า เพราะการฝึกฝนของฉินเฟิงในวันนี้ส่งผลให้พลังสมาธิของเขาดีขึ้นเป็นอย่างมาก ปัจจุบันเขาไม่ได้ทำสมาธิได้เพียงสิบนาทีอีกต่อไป หากแต่เพิ่มเวลาได้เป็นสิบห้านาทีแล้ว แต่ภายในสิบห้านาทีล่าสุดนี้ ฉินเฟิงกลับสามารถรวบรวมรูนธาตุได้มากกว่าหนึ่งร้อยตัวอย่างน่าฉงน ยามเมื่อฉินเฟิงลืมตาขึ้น เขาก็ค้นพบว่าสภาพของโลกภายนอกนั้นได้แปรเปลี่ยนไป ที่แท้ฟ้าก็มืดแล้ว มันไร้ซึ่งแสงสว่างภายในห้อง แต่คู่ดวงตาของฉินเฟิงกลับช่างแจ่มใส สามารถรับรู้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว อันที่จริงฉินเฟิงก็มีความสามารถดังกล่าวมาอยู่ก่อนแล้ว เพียงแต่มันไม่ชัดเจนเท่ากับในปัจจุบันก็เท่านั้นเอง หรือว่านี่คือนิมิตยามค่ำ นิมิตยามค่ำไม่เพียงช่วยให้วิสัยทัศน์ในช่วงเวลากลางคืนแจ่มใส ในขณะเดียวกันหากมีศัตรูปรากฏขึ้นมา ฉินเฟิงก็สามารถรับรู้ถึงทุกการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดาย แม้ภายในระยะ สามสิบ เมตรรอบกายของเขาก็มืดมิด แต่เจ้าตัวก็ยังสามารถรับรู้ได้ราวกับมองเห็นมัน นี่สินะที่เรียกกันว่าความรู้สึกที่สามารถควบคุมความมืดมิดได้ ทันใดนั้นเองในหัวใจของฉินเฟิงก็คิดได้ถึงบางสิ่ง เจ้าตัวไม่ทราบว่าควรจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี Ability ของฉันคือความมืด ดังนั้นในระหว่างวันช่วงเช้า พลังสมาธิของฉันเลยอ่อนแอลงสินะ ความไม่รู้ที่คล้ายกับดวงตามืดบอดของฉินเฟิงก่อนหน้านี้ถูกชะล้างออกไปด้วยความสุขเข้ามาแทนที่ อย่างไรก็ตามหลังจากครบ สิบห้า นาที จบการทำสมาธิในครั้งนี้ ฉินเฟิงมิได้พักผ่อน แต่ก็เลือกที่จะฝึกฝนต่ออีกแล้วเหมือนกัน เขาสวมชุดต่อสู้ ติดอาวุธ ใส่หมวก สวมใส่หน้ากากปิดบังใบหน้า เก็บเสี่ยวไปไว้ในกระเป๋าเสื้อ แล้วออกจากโรงแรมไป ในช่วงเวลากลางคืน ภายในชุมชนเริ่มจะเงียบสงบ นั่นก็เพราะโลกในยามค่ำคืนเป็นโลกของผู้แข็งแกร่ง ตัวตนที่สามารถชักนำสถานการณ์ไปสู่ความโกลาหลได้ตลอดเวลา ดังนั้นถ้าไม่อยากจะกลายเป็นศพลอยไปตามท่อระบายน้ำ และถูกผู้คนพบเจอในสภาพดูไม่ได้ยามรุ่งเช้า กลางค่ำกลางคืน หากไร้ซึ่งกำลังการไม่ออกมาเดินเตร่เป็นอะไรที่ดีที่สุด ข้ามผ่านไปตามถนนอันเงียบสงบไม่กี่สาย ทันใดนั้นเอง โลกทั้งใบก็กลับกลายเป็นมีชีวิตชีวา เขาได้เดินมาถึงถนนสายที่สาม ถนนย่านการค้า นี่คือสถานที่ที่มีชีวิตชีวามากที่สุดในยามค่ำคืน ทุกหนแห่งรายล้อมไปด้วยร้านค้า โดยจุดที่โดดเด่นที่สุดคงจะไม่พ้นจัตุรัสที่อยู่ถัดไป ภายในจัตุรัสมันเต็มไปด้วยผ้าใบที่ถูกปูเอาไว้ พร้อมกับมีสินค้าที่ทั้งแปลกใหม่และของโบราณวางขายเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือมิติที่ไม่รู้จัก อุปกรณ์เทคโนโลยีระดับสูง รวมไปถึงอาวุธทำลายล้างบางประเภท ฉินเฟิงเดินไปเรื่อยๆ อย่างไร้จุดหมาย ทว่าก็ยังรู้สึกได้ว่าความมืดมิดรอบกายอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา เขาสามารถมองเห็นทุกสิ่งได้อย่างชัดเจนภายในระยะ สามสิบ เมตร นี่ช่วยลดการเสียเวลาที่เขาต้องมาคอยสังเกตดูสินค้าได้มากทีเดียว ตอนนี้เองหัวใจของฉินเฟิงพลันกระตุกวูบอย่างรุนแรง เขาพยายามสงบมัน ก่อนจะเดินเข้าไปหยุดอยู่ตรงหน้าร้านหนึ่ง มันเป็นร้านของชายชราที่บนผ้าใบถูกวางเอาไว้โดยสิ่งแปลกประหลาดมากมาย เจ้าสิ่งนี้ขายยังไง ฉินเฟิงหยิบจี้หยกสีดำขึ้นมา ภายใต้นิมิตยามค่ำของฉินเฟิง เขาตระหนักได้ถึงลักษณะของจี้นี้ได้อย่างชัดเจนว่ามันเป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมสีดำ แต่ว่าไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องแกะสลักด้วยสีดำ แถมมุมปากของเจ้าแม่คล้ายจะดูไม่เหมือนกับรอยยิ้มที่อ่อนโยนเลย ตรงกันข้ามมันเป็นรอยยิ้มที่ให้ความรู้สึกต่างออกไป นี่คืออุปกรณ์เสริมสำหรับการฝึกฝนวรยุทธ์โบราณ มันสามารถช่วยรวบรวมจิตวิญญาณของฟ้าดิน เพิ่มความเร็วในการฝึกฝนกำลังภายใน เป็นของล้ำค่า ชายชรากล่าวอธิบายอย่างรวดเร็ว อันที่จริงแม้คุณสมบัติของสินค้านี้จะเป็นเรื่องจริง แต่มันก็ยังห่างไกลจากคำว่าล้ำค่ามากนัก ไร้สาระ ถ้าฉันไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไร แล้วจะถามถึงราคาไปทำไม ฉินเฟิงกล่าวห้วนๆ แสดงท่าทีไม่พอใจออกมา รอยยิ้มประจบประแจงปรากฏชัดเจนขึ้นมาบนใบหน้าของชายชรา สายตาของนายน้อย ช่างยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมนัก ฉินเฟิงแซงทำเป็นพยักหน้าด้วยความพอใจแล้วกล่าว มันราคาเท่าไหร่ พริบตานั้นบังเกิดประกายแสงว่าผ่านเข้ามาในแววตาของชายชรา เขากล่าวทันที สามแสนเหรียญ ฉินเฟิงเผยรอยยิ้มเย็น และวางจี้ดำในมือลง ตั้งราคาหน้าไม่อายแบบนี้ คิดดีแล้วใช่ไหม ไม่กลัวตายหรือไง สีหน้าของชายชราแปรเปลี่ยน ในหัวใจบังเกิดความกลัวเล็กน้อย เขาเริ่มสำรวจการแต่งกายของฉินเฟิงอย่างระมัดระวัง และพบว่าแม้อีกฝ่ายจะไม่มีตราสัญลักษณ์ของผู้ใช้พลังพิเศษ แต่ก็สวมใส่ชุดต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม ยิ่งไปกว่านั้น พอเห็นปืนพลังงานที่ฉินเฟิงเหน็บเอาไว้ตรงเอว ชายชราก็อดไม่ได้ที่จะบังเกิดเหงื่อเย็นขึ้นมา ฉินเฟิงแม้ไม่ได้ครอบครองกลิ่นอายทรงพลังของผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ ทว่ากลิ่นอายสังหารกลับมากล้น และปัจจุบันกลิ่นอายที่ว่าก็กำลังตรึงลงมาบนร่างกายของชายชรา กลิ่นอายสังหารนี้เกิดจากการฝึกฝนและประสบการณ์เข่นฆ่าปีแล้วปีเล่าในชีวิตก่อนหน้าของเขา พริบตานั้นชายชราบังเกิดความรู้สึกเสียใจในความโลภ แท้จริงแล้วฝ่ายตรงข้ามมิใช่แกะอ้วน หากแต่คือเหล็กกล้าที่ไม่อาจปลอกลอกได้ ขอแลกเปลี่ยนมันกับยาเสริมแกร่งเกรด F จำนวนหนึ่งขวด ฉินเฟิงยื่นคำขาด กลิ่นอายสังหารยังคงตรึงอยู่บนร่างกายของชายชรา ส่งผลให้เจ้าตัวบังเกิดความรู้สึกว่าหากไม่เห็นด้วยก็จะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ นอกจากนี้ราคาของยาเสริมแกร่งเกรด F ก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจของเขาไม่น้อย เจ้าตัวจึงตัดสินใจพยักหน้าตกลงอย่างรวดเร็ว ตกลง ข้าขาย ฉันยอมแลกเปลี่ยนกับมัน ฉินเฟิงหยิบจี้รูปสลักเจ้าแม่กวนอิมสีดำขึ้นมา โยนหลอดยาเสริมแกร่งเกรด F ให้อีกฝ่าย และเดินแยกตัวออกไปสำรวจร้านอื่นๆต่อทันที ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ยามเมื่อเขากุมจี้รูปสลักเจ้าแม่สีดำในหัวใจของเขากำลังบังเกิดความพลุ้งพล่านขึ้นมา ฉินเฟิงเร่งเดินออกไปอย่างรวดเร็ว เพราะเขาเกรงว่ามันจะไปกระตุ้นให้คนอื่นเกิดความสงสัย แต่ในเวลานั้นเอง เสี่ยวไปที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อก็เกิดการดิ้นรน เอ๊ะ มีอะไรงั้นเหรอ ฉินเฟิงตบเบาๆลงตรงหน้าอก เสี่ยวไปก็เริ่มใช้กรงเล็บของมันลากบนฝ่ามือของเขา ชี้ไปยังทิศทางซ้าย ฉินเฟิงจึงเดินไปทางซ้าย และคราวนี้เสี่ยวไปก็เริ่มตะกุยกระเป๋าเสื้อของเขา หางเล็กๆของมันส่ายไปมา กระทบกับหน้าอกของฉินเฟิง ฉินเฟิงมองไปข้างหน้า และค้นพบว่ามีแก่นพลังงานสามลูกวางอยู่บนผ้าใบเบื้องล่าง เฮ้อ แกจะกินแก่นพลังงานเป็นของว่างไม่ได้นะ แม้ปากฉินเฟิงจะพึมพำเช่นนั้น ทว่าในหัวใจบังเกิดความคิดที่ว่าศักยภาพของเสี่ยวไปในภายภาคหน้านั้นไร้ขีดจำกัด ถึงเขากับมันจะยังไม่ได้ทำสัญญากัน แต่สติปัญญาของมันก็ไม่เลว ดูจากการเลือกแก่นพลังงานก็รู้แล้ว ดังนั้นหากช่วยส่งเสริมความแข็งแกร่งให้แก่มันคงจะเป็นการดี เมื่อคิดได้แบบนี้ก็ย่อมเป็นธรรมดาที่ฉินเฟิงจะตามใจเสี่ยวไป เพราะบางครั้งสัตว์เลี้ยงก็เชื่อถือได้มากกว่าผู้คน ฉันอยากจะใช้สองยาเสริมแกร่งเกรด F เพื่อแลกเปลี่ยนกับสามแก่นพลังงานนี้จะได้ไหม ฉินเฟิงเอ่ยถึงความต้องการของเขาทันที แม้ว่าแก่นพลังงานเหล่านี้จะอัดแน่นไปด้วยพลัง หากแต่ในเรื่องของความบริสุทธิ์สิ่งเหล่านี้ไม่บริสุทธิ์เท่ายาเสริมแกร่งเกรด F คนปกติธรรมดามิได้มีพลังพิเศษดูดกลืนเหมือนกับฉินเฟิง ดังนั้นพวกเขาจึงย่อมดูดซับมันได้ยากกว่า ไม่ขัดข้อง คนขายเองก็ตอบรับด้วยความยินดี เขาทำการแลกเปลี่ยนสามแก่นพลังงานกับฉินเฟิงโดยตรง ฉินเฟิงไม่กล้าที่จะมอบแก่นทั้งสามให้กับเสี่ยวไป ในตอนนี้เขาจึงเก็บพวกมันไว้ในกระเป๋าเสื้ออีกข้าง เสี่ยวไปร้องโวยวายเล็กน้อย คล้ายกับรับรู้ได้ว่าอาหารของตนถูกเก็บไว้อีกที่หนึ่ง หลังจากเสี่ยวไปงอแงเล็กน้อย มันก็เงียบไป ฉินเฟิงผ่อนคลายลง และเริ่มเดินเล่นสำรวจร้านค้าต่อไป อันที่จริงแล้วนับตั้งแต่ที่เดินสำรวจมา ในบริเวณนี้ก็มีหลายสิ่งที่เขาสามารถนำมาใช้ได้อยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นหญ้ากลางคืน ที่เมื่อบดมันแล้วสามารถใช้ทาบนร่างกาย มีผลช่วยให้ร่างกายสามารถซ่อนเร้นในความมืดได้ นี่เป็นข้อดีไว้สำหรับการหลบหนี และไม่ต้องสงสัยเลยว่าภายในตัวหญ้าย่อมมีธาตุมืด ไหนจะหนังค้างคาวดำอีก นี่ก็ของดีเหมือนกัน แต่น่าเสียดายที่มันมีแค่สามอันเท่านั้น สุดท้ายเป็นแก่นพลังงานธาตุมืด แต่อันนี้ไม่ได้ เขาไม่อาจซื้อมัน เพราะการกระทำเช่นนั้น มันจะเป็นการระบุถึงสถานะผู้ใช้ธาตุมืดของเขาชัดเจนเกินไป ตอนที่ สิบหก ทักษะลับกลืนดารา ฉินเฟิงวิเคราะห์สิ่งต่างๆรอบตัวอย่างรอบคอบ เลือกมันแต่ละชิ้นอย่างพิถีพิถัน เอาเฉพาะสินค้าที่หากซื้อมันจะไม่เป็นการดึงดูดความสนใจใดๆ นั่นเพราะเขาต้องการที่จะปกปิดสถานะผู้ใช้ ability ธาตุมืดของตน ฉินเฟิงกลับมายังโรงแรมพร้อมกับสินค้าจำนวนหนึ่ง หลังจากเขาแลกเปลี่ยนยากระตุ้นไปจนหมดแล้ว เอ๊ะ เสี่ยวไปไม่สามารถอดทนรอได้อีกต่อไป มันกระโดดออกมาจากกระเป๋าเสื้อและเริ่มส่ายหางไปมา ทำตัวอย่างกับหมาเลย นี่แกไม่ได้เป็นหมาจริงๆใช่ไหม ฉินเฟิงเริ่มสำรวจเสี่ยวไปอย่างใกล้ชิด และค้นพบว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไปมากอีกแล้ว ขนของมันยาวขึ้น ขนาดตัวเทียบกับตอนเกิดคล้ายจะใหญ่กว่าเดิมเล็กน้อย มันมีดวงตาสีดำ ปากแหลม หูเล็กตั้งตรง ตรงหางเป็นขนดก จะบอกว่าเหมือนกับหางหมา แต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียว ฉินเฟิงลองยื่นมือไปขย้ำมัน ขย้ำไปขย้ำมา ก็รู้สึกว่าคล้ายกับหมาป้อมที่พวกเศรษฐีนีสูงวัย มักจะชอบอุ้มไปมาระหว่างเดินเที่ยวเล่นอยู่เหมือนกัน ลืมมันไปเถอะ ไม่ว่าแกจะเป็นตัวอะไร ฉันก็ยังเลี้ยงแกต่อไปอยู่ดี เนื่องจากในช่วงเวลาก่อนหน้าชีวิตของตนเองรอดมาได้ก็เพราะเจ้าตัวน้อย ดังนั้นเมื่อมีโอกาสได้เกิดใหม่อีกครั้ง เขาก็ต้องตอบแทนบุญคุณมัน ฉินเฟิงดึงแก่นพลังงานออกมา แล้วโยนให้แก่เสี่ยวไป อีกฝ่ายกระโดดคว้าหมับอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็เริ่มกอดรัดแก่นพลังงาน ลามเลียมัน สักพักแก่นพลังงานก็เริ่มเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด เวลานี้กระทั่งฉินเฟิงเองก็ยังประหลาดใจเล็กน้อย เหตุการณ์นี้แน่นอนว่าย่อมเป็นเพราะพลังงานของมันถูกเสี่ยวไปดูดซับไป ทว่ามันรวดเร็วนัก เกรงว่าศักยภาพของเสี่ยวไปจะต้องไม่ธรรมดา ยากจะประเมินได้อย่างแน่นอน หลังจากกินแก่นพลังงานเรียบร้อย เสี่ยวไปก็ปล่อยหลับไป เขาหยิบจี้รูปสลักเจ้าแม่กวนอิมสีดำออกมาแล้ววางมันลง วัฒนธรรมโบราณยังคงเผยแผ่อย่างไม่รู้จบ ซึ่งไม่ว่าใครต่างก็รู้ว่าการดำรงอยู่ของเจ้าแม่กวนอิมคือตัวแทนของความเมตตา ภายในจี้สีดำหมึกถูกแกะสลักไว้ด้วยมังกรเก้าตัว ทั้งหมดเวียนว่ายร่วมกันเป็นรูปสลักเจ้าแม่กวนอิม จินเฟิงทดลองส่งพลังงานลงไปอย่างระมัดระวัง แต่แล้วจู่ๆจี้รูปสลักเจ้าแม่กวนอิมก็บังเกิดเสียงแกรก ปริร้าวแตกออกมาอย่างคาดไม่ถึง ภายในกลับบรรจุไว้ด้วยผ้าไหมบางเบา มีอะไรซ่อนอยู่ข้างในจริงๆด้วย แม้ว่าผ้าไหมจะบางเบาราวกับปีกจักจั่นแต่มันก็เหนียวและทนทานมากหลังจากถูกดึงออกมาโดยฉินเฟิงแท้จริงกลับพบว่าตัวผ้าขยายขนาดขึ้นมีความกว้างยาวกว่าหนึ่งเมตรครึ่งอย่างกระทันหันพร้อมกันกับปรากฏตัวอักษรขนาดเล็กอัดกันแน่นบนผ้าไหม ตรงส่วนบนเผยให้เห็นชื่ออะไรบางอย่างระบุไว้ชัดเจนทักษะลับกลืนดาราในบรรดาคนจากองค์กรร้ายมีตัวตนอันตรายระดับ เอส อยู่คนหนึ่งมันเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณชื่อว่าหลุยเหมิงและยังคงเป็นผู้ครอบครองทักษะลับกลืนดารากำลังภายในดังกล่าวในกลุ่มพันธมิตรผู้ใช้วรยุทธ์โบราณมันถูกเรียกกันว่าเป็นศาสตร์มืด และยังถูกประเมินประสิทธิภาพไว้ถึงระดับ เอส ก่อนที่ฉินเฟิงจะกลับมาเกิดใหม่หลุยเหมิงเป็นตัวตนทรงพลังชนิดที่ว่า ใช้เพียงแค่นิ้วเดียวก็สามารถสังหารฉินเฟิงถึงแก่ความตายได้กล่าวว่าหากต้องการจะล้างแค้นองค์กรร้ายนั้นเขาจำเป็นต้องกำจัดหลุยเหมิงลงซะก่อนอีกฝ่ายก็ต้องเป็นศัตรูอยู่แล้วไม่อย่างนั้นเขาจะไปล่วงรู้ถึงข้อมูลของหลุยเหมิงมากขนาดนี้ได้อย่างไรแต่หลังจากที่ฉินเฟิงได้กลับมาเกิดใหม่หลุยเหมิงในปัจจุบันยังคงเป็นวัยรุ่นอายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้นหลังจากจบการศึกษาจากระดับมัธยมแม้ระบบจะตรวจวัดได้ว่าเขาเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณแต่เจ้าตัวก็เป็นคนขี้เกียจเฉยชาแถมค่าพลังโจมตีก็ไม่ได้สูงอะไรมากนักนอกจากนี้ก็ยังไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายอีกซึ่งคนเช่นเขามีมากมายในชุมชนส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกอันธพาลอย่างไรก็ตามอย่างน้อยพวกเขาก็พอมีพลังอยู่บ้างสามารถที่ใช้อำนาจรังแกคนธรรมดาได้อย่างไม่มีปัญหาใดๆจนกระทั่งวันหนึ่งหลังจากที่หลุยเหมิงได้ไปปล้นชายชราเข้าโดยบังเอิญเขาก็ได้รับทักษะลับกลืนดารามาอย่างไม่คาดฝันเดาถูกแล้วล่ะชายชราที่หลิวเหมิงปล้นไปก็คือคนคนเดียวกันกับที่ฉินเฟิงเพิ่งจะซื้อจี้เจ้าแม่กวนอิมมาในวันนี้นั่นเองหลังจากหลุยเหมิงได้รับทักษะลับกลืนดาราเขาก็พบว่าการเรียนรู้ทักษะนี้ช่างง่ายดายยิ่งนักเขาสามารถใช้มันในการดูดกลืนกำลังภายในของคู่ต่อสู้มาเป็นของตนเองได้เป็นทักษะที่โคตรจะโกงภายในเวลาไม่กี่วันหลิวเหมิงก็เข้าใจถึงวิธีการใช้งานมันและเริ่มมุ่งเป้าไปที่คนอื่นๆและคนที่ว่าก็คือผู้อำนวยการของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหลินเตอร์หลงนั่นเองแม้ว่าหลินเตอร์หลงจะเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณแต่เขาก็อายุปาเข้าไปถึงแปดสิบปีแล้วพละกำลังของเขาอ่อนแอลงตามวัย แถมยังมีโรคภัยที่เกิดจากการต่อสู้ในอดีตลุกลามด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้แม้จะมีกำลังภายในไว้ป้องกันร่างกายแต่มันก็ไม่มากพอที่จะใช้รับมือกับศัตรูหลุยเหมิงลอบสังหารผู้อำนวยการหลินเตอร์หลงในตรอกเล็กๆและนับตั้งแต่นั้นมาเขาก็ได้กลายเป็นอาชญากร ต้องคอยหลบหนีอยู่หลายครั้งคราก็คอยทำเรื่องชั่วร้ายไปเรื่อยๆส่งผลให้ยิ่งนานหลุยเหมิงก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นแต่ตอนนี้ทักษะลับกลืนดาราได้มาตกอยู่ในมือของฉันแล้ว ในแววตาของฉินเฟิงบังเกิดประกายกระพริบไหว และต่อมาเขาก็ไม่ลังเลเลยที่จะจุดไฟเผาผ้าไหมนี้ ซึ่งหมายความว่านับตั้งแต่นี้ไป ทักษะลับกลืนดาราจะมีเพียงแค่ฉินเฟิงผู้เดียวที่ได้ครอบครองมัน ทักษะนี้นอกจากเป็นทักษะวรยุทธ์โบราณขั้นสูงแล้ว มันยังมีความเป็นไปได้ที่จะพัฒนาให้แกร่งขึ้นยิ่งกว่าเดิมได้อีก ที่สำคัญก็คือมันยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่น่าสนใจ นั่นก็คือเมื่อใช้งานกลืนดารา มันจะช่วยเสริมพละกำลังให้แก่เขาได้เกือบจะสิบเท่า เป็นระยะชั่วคราว ไม่เพียงเท่านั้นทักษะลับกลืนดารายังสามารถใช้ดูดกลืนกำลังภายในของผู้อื่น มาเสริมกำลังภายในให้แก่ผู้ใช้ได้อีกด้วย ในความเป็นจริงแล้วเจ้าสิ่งนี้นับว่าคล้ายคลึงกับพลังพิเศษที่ฉินเฟิงปลุกขึ้นมาได้อยู่เหมือนกัน ทว่าพลังที่เขาปลุกมันไม่สามารถดูดกลืนขณะที่ฝ่ายตรงข้ามยังมีชีวิตอยู่ได้ และพลังดูดกลืนของเขา มันก็ช่วยเสริมเพียงพละกำลังภายนอกเท่านั้น แน่นอนว่าเหตุนี้ทักษะลับกลืนดาราถูกเรียกกันว่าเป็นสิ่งชั่วร้าย นั่นเพราะมันไม่มีความเสถียรในตัวของมันเองอย่างยิ่งหลังจากหลิวเหมิงฝึกฝนเสร็จสิ้นทุกครั้งที่เขาต่อสู้ คนที่ตกตายภายใต้เงื้อมือของเขาก็จะกลายเป็นศพที่เหี่ยวแห้ง ไม่เพียงเท่านั้น เขายังควบคุมกำลังภายในของตนมิให้อาละวาดไม่ได้อีก ส่งผลให้ในทุกๆที่ที่เขาไป มันจะเรียงรายไปด้วยศพตลอดเส้นทาง และนี่เองก็สร้างความทรมานให้แก่เขาเช่นกัน สำหรับฉินเฟิงทักษะลับกลืนดาราคือพลังที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขารู้จัก ยิ่งไปกว่านั้นฉินเฟิงก็ยังเกิดความคิดหนึ่งขึ้นมาเช่นกัน ว่าหากเขาใช้พลังพิเศษดูดกลืนที่สามารถดูดพลังงานเพื่อฟื้นฟูเพิ่มพูนกำลังภายนอกได้ มาผสานกับการใช้งานทักษะลับกลืนดารานี้มิใช่หมายความว่าเขาจะสามารถกลายเป็นโคตรพยัคฆ์สุดแกร่งหรอกหรือ แต่ทั้งหมดนี้เอาไว้ค่อยทดสอบยืนยันกันในภายหน้า ฉินเฟิงนั่งขวาทับซ้ายเริ่มฝึกฝนสมาธิอีกครั้ง หลายวันต่อมาฉินเฟิงไม่ได้ออกไปจากโรงแรมเลย เขาเกือบจะลืมเลือนการหลับนอน เฝ้าฝึกฝนสมาธิกับทักษะลับกลืนดารา ภายในห้องฉินเฟิงประกบสองมือเข้าด้วยกัน โดยภายในมือมีหญ้ากลางคืนอยู่ แก่น ability เริ่มหมุนวน พลังพิเศษดูดกลืนเริ่มที่จะใช้งานได้ง่ายดายมากขึ้น ฉินเฟิงสัมผัสถึงแสงสีดำในมือของตน เขาพบว่าหญ้ากลางคืนเริ่มเหี่ยวเฉาอย่างรวดเร็ว พลังงานของมันเริ่มผสานเข้ากับร่างกายของฉินเฟิง ฉินเฟิงสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า สองถึงสาม รูนมืดได้ติดตามพลังงานนี้มา และผสานเข้ากับแก่น ability ของตนเอง ดูเหมือนว่าได้เวลาที่ฉันจะต้องออกไปซะแล้ว หลังจากที่เอาแต่ฝึกฝนอยู่ในสถานที่ปลอดภัยมาหลายวัน ฉินเฟิงก็ไม่เหลือเงินสักแดงเดียว เขาใช้ทุกอย่างที่มีไปจนหมดสิ้นแล้ว ไม่มีกระทั่งอาหารสำหรับเสี่ยวไป มาเถอะเสี่ยวไป วันนี้พวกเราจะออกไปข้างนอกกัน แล้วขากลับค่อยแวะไปเยี่ยมผู้อำนวยการ แม้ว่าฉินเฟิงจะได้รับทักษะลับกลืนดารามาแล้วก็ตาม แต่แผนการของเขาในวันนี้คือหลังจากเสร็จธุระก็กลับไปเยี่ยมสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า มาเถิดเสี่ยวไป ฉินเฟิงร้องเรียกคำหนึ่ง เพียงเวลาไม่กี่วันเสี่ยวไปก็เติบโตขึ้นเป็นสองเท่า นอกจากขนของมันที่เริ่มปุกปุยแล้ว ดูเหมือนว่าขนาดตัวจะขยายใหญ่เท่าฝ่ามือ แม้ยังพอจะสามารถยัดลงไปในกระเป๋าเสื้อได้อยู่ แต่มันก็เบียดมาก ฉินเฟิงจึงตัดสินใจเปิดกระเป๋าเป้สะพายหลังแล้วใส่มันเข้าไปแทน